CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย ครับเป็นที่ฟุตบอลบอยทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสิบแผนเทคนิค Long Ball Counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีคนขอเข้ามาครับอยากได้แผน Long Ball Counter จ๋าๆแบบไม่ต้องแต่งนะครับ ผมก็ได้รวมทั้ง สิบ แผนนี้มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเพชรบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเพชรบาย by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเพชรบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดูแผน ใหม่ Long Ball Counter ในสัปดาห์นี้นะครับว่ามีแผนไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็มีแผนใหม่ๆเยอะเลยทีเดียวนะครับไปดูหลังห้าหน้าเดียวกลางรับหนึ่งแล้วก็ center field หนึ่งกันบ้างครับ Long Ball Counter จะจ้าพี่น้องและแผนสามหนึ่งห้า ก็ไปที่เทสโมสร ไปที่ setting ไปที่เบตครับ โอเคครับเลือกที่ North and South America แล้วก็ตามหาอเมริกันลีก แล้วก็เลือกที่สโมสรที่ห้าและแผนสามหนึ่งห้าก็ดันไปแบ็กกลับ โอเคนะครับ ทีนี้ครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็นสาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับนะครับกลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายเป็น stay field หลังห้าหน้าเดียวครับ Long Ball Counter และแผนสามหนึ่งห้าครับ ไปดูหลังห้าหน้าสาม Long Ball Counter กันบ้างครับอยู่ทีมนี้มีกลางรับด้วยนะครับพี่น้องและแผนสาม หนึ่ง ยี่สิบสอง ก็ไปที่เทศสโมสร เบอร์ทีม setting ไปทีมเบอร์ทีมครับ โอเคครับโดยที่ North and Central America แล้วก็ตามหาอเมริกันลีก ก็เลือกที่สโมสรนี้เลยนะครับ เลื่อนหาครับลอสแอนเจลิสนะครับแผนสาม หนึ่ง ยี่สิบสองก็ดันไปแบ็กกลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นห้า สอง สามนะครับ มาใหม่สัปดาห์นี้ Long Ball Counter ครับกลางรับหนึ่งหน้า สามนะครับหลังห้าเทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter และแผนสาม หนึ่ง ยี่สิบสองสโมสรลอสแอนเจลิส บี บี วายครับ ไปดูหลังห้าหน้าคู่ครับกด default มาจะเป็นห้า สาม สองนะครับแต่มีการรับนะครับพี่น้อง Long Ball Counter หลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสี่กดไปที่เทสโมสร เบทีม setting ไปที่ปิดครับ เลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหานิชแนลแล้วก็เลือกที่ สโมสรนี้นะครับ ลักเซมเบิร์กครับและแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสี่กดดันไปแบ็กกลับกดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นฟอร์ชั่นนี้นะครับห้า สาม สองนะครับหลังห้าหน้าคู่ กลางรับหนึ่งตัวนะครับฝั่งซ้ายเป็นสเตย์ฟิลตัวนี้ก็เป็น ซี เอฟ สเตย์ฟิลนะครับ เทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter ล่ะแผนหนึ่ง สิบเจ็ ที่ยี่สิบสี่ ทีมชาติลักเซมเบิร์กครับไปดูตัวนี้ครับ Long Ball Counter เหมือนกันหน้าคู่แผนสาม สอง อ่า สี่ สาม สองนะครับกดไปที่สโมสร ไปที่ setting ไปที่ไปที่ครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหาเจลีกทูครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่สองหลักแผนสี่ สาม สองกดดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สองนะครับ หลังสี่กลางรับหนึ่งตัวฝั่งขวาเป็น stay field หน้าคู่นะครับ Long Ball Counter พี่น้องหลักแผนสี่ สาม สองครับไปดูหลังสี่มีการรับหนึ่งเป็น สี่ สอง สาม หนึ่งครับ Long Ball Counter หลักแผนหนึ่งห้าแปดกดไปที่สโมสร ไปที่ setting ไปที่ไปที่ครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปแล้วก็ตามหาครับลีกอังกฤษครับแล้วก็เลือกที่สโมสรสโต๊ก อาร์ ดับเบิลยู หลักแผนหนึ่งห้าแปดกดดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปที่เป็น สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับกลางรับหนึ่งตัวฝั่งขวาเป็น stay field หน้าเดียวเทคนิคหลักก็จะเป็น Long Ball Counter หลักแผนหนึ่งห้าแปดสโมสรสโต๊ก อาร์ ดับเบิลยู ครับไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม กันบ้างครับฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาเป็น ซี เอ็ม เอฟ Stay Field นะครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter หลักแผนสองห้ายี่สอง ก็ไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับเลยที่ทีวีสองอเมริกาแล้วก็ตามหาลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาครับสโมสรที่ยี่สิบสองไอตัวนี้เลยแหละแผนสองห้ายี่สองก็ดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปที่เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับการรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็น stay field นะครับ Long Ball Counter ครับหลักแผนสองห้ายี่สองครับ ไปดูตรงนี้ครับกลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็น stay field นะครับ Long Ball Counter เหมือนกันหลักแผนสี่หนึ่งเก้า ก็ไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปทีมไปทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหาลีกเกาหลีก็เลือกที่สโมสรที่เก้าและแผนสี่หนึ่งเก้าก็ดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง การรับหนึ่งฝั่งซ้ายเป็น stay field Long Ball Counter นะครับและแผนสี่หนึ่งเก้าครับโอเคครับไปดู ฟอร์เมชั่นนี้นะครับตรงกลางจะเป็น center field แบบนี้นะครับพี่น้อง เทคนิคหลักก็จะเป็น Long Ball Counter แล้วก็ quick counter และแผนสอง สอง สิบเก้าก็ไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่เป็นครับ โอเคครับเลือกที่ทีวีสองอเมริกาตามหาลีกบราซิล ก็เลือกที่สโมสรที่สิบเก้าและแผนสอง สอง สิบเก้าก็ดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับการรับสองตัวตัวนี้เป็น stay field นะครับ เทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter แล้วก็ quick counter และแผนสอง สอง สิบเก้าครับไปดูหลังห้ากลางลุกคู่หน้าเดียวนะครับ Long Ball Counter และแผนหนึ่ง สิบหก สิบหกก็ไปที่สโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับโอเคนะครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหา other ก็เลือกที่ สโมสรนี้นะครับไลป์ซิกหลักแผนหนึ่ง สิบหก สิบหกกด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปที่เป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับการรุกคู่นะครับหลังห้าหน้าเดียวเทคนิคหลักก็จะเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบหก สิบหกสโมสรไลป์ซิก อาร์ ดับเบิลยู ครับไปดูที่นี่ครับเป็น ถ้ากด default มาจะเป็นสี่สามว่า center field มันจะ อยู่ตรงกลางนะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง ห้า สิบสี่ ก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปแล้วก็ตามหาลีกอังกฤษครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่สิบสี่นะครับโคเวนที่ บี หลักแผนหนึ่ง ห้า สิบสี่กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสามครับการรับสองตัวตัวนี้ center field นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง ห้า สิบสี่สโมสรโคเวนที่ บี ครับไปดูตัวนี้ครับ กด default มา center field สองตัวนะครับจะเป็นสี่สามสามอีกตัวเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบ สิบสองก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปทีมเบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปแล้วก็ตามหานะครับลีกอิตาลีแล้วก็เลือกที่สโมสรที่สิบสองนะครับไอ้ตัวนี้เลยนะครับหลักแผนหนึ่ง สิบ สิบสองก็ done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปที่เป็น สี่ สาม สามนะครับการรับหนึ่งตัวสองตัวนี้เป็น center field ที่หลักเป็น long ball counter หลักแผนสิบ สิบ สิบสองนะครับโอเคครับไปดูหลังสามกันบ้างกลางรุกคู่นะครับจะเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบหก ยี่สิบสองก็ไปที่เทสโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหา other นะครับ ก็เลือกที่สโมสรนี้เลยนะครับแฟรงก์เฟิร์ตหลักแผนหนึ่ง สิบหก ยี่สิบสองกด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม สอง สี่ หนึ่ง หลังสามกลางรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายเป็น center field นะครับ แบบนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นแผนหนึ่งที่คนนิยมใช้นะครับถ้าใครใช้ long ball counter แนะนำทีมนี้หลักแผนหนึ่ง สิบหก ยี่สิบสองสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ไปดูหลังสามหน้าคู่กันบ้างครับกลางรับสองตัวตัวนี้ long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสามก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกอิตาลีและก็เลือกที่สโมสรที่สิบสามหลักแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสามกด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สาม สอง สาม สอง นะครับการรับสองตัวนะครับสองข้างเป็นปีก ตามแล้วก็หน้าคู่เทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสามครับ โอเคนะครับไปดูแผนนี้ครับกลางรุกคู่เหมือนแฟรงก์เฟิร์ตเลยแต่กลางรับสองตัวยืนขึ้นมานะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนสิบ แปด สิบก็ไปที่ตสโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแผนสิบ แปดสิบกดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation นี้ครับสาม สอง สี่ หนึ่งการรับสองตัวนะครับการลุกสองตัวหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter และแผนสิบ แปดสิบทีมชาติเจแปนครับ ดูเรื่องห้าหน้าเดียวนะครับ long ball counter และแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหกก็ไปที่ทสโมสร ไปทีมซิติ้ง ไปทีมไปทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทีมยุโรปครับแล้วก็ตามหา National ก็เลือกที่ทีมชาติที่สามสิบหกนะครับ โอเคนะครับทีมชาตินี้นะครับซานมาริโนและแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหกกดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปที่เป็นห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง หลังห้าหน้าเดียวเซนเตอร์ฟิลสามตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter และแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหก ทีมชาติซานมาริโนครับ ไปดูบทสี่สอง long ball counter กันบ้างครับตัวนี้แผนเด็ดเลยล่ะแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบหกก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทีมยุโรปครับแล้วก็ตามหา National ก็เลือกที่ทีมนี้นะครับ ทีมชาติไอตัวนี้เลยออสเตรเลียแหละแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบหกกดดันปลายแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปที่เป็นสี่ สี่ สองนะครับ เซนเตอร์ฟิลสองตัวยืนชิดกันกับ ซี บี หน้าคู่นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter หลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบหกทีมชาติออสเตรเลียครับไปดู สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่การรับหนึ่งตัวยืนชิดกันกับ เซนเตอร์ฟิลแล้วก็ ซี บี นะครับ long ball counter อยู่ทีมนี้พี่น้องหลาแผนสอง เจ็ด สองก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทีมสอเมริกาก็ตามหานะครับ National ก็เลือกที่ทีมชาติโคลัมเบียหลาแผนสอง เจ็ด สองกดดันปลายแบกกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับการรับหนึ่งฝั่งนี้นะครับเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับยืนชิดกันกับ ซี บี ปีกสองข้างหน้าเดี่ยวเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลาแผนสอง เจ็ด สอง ทีมชาติโคลัมเบียครับโอเคนะครับไปดู สี่ สาม สาม long ball counter กันบ้างครับสวยสุดแล้วนะครับหลาแผนห้า หนึ่ง สิบเก้าก็ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ เลือกที่ทีมแอฟริกาครับตามหา National ก็เลือกที่ทีมนี้เลยนะครับทีมชาติที่ อ่านี้นะครับพี่น้องไนจีเรียครับ ทีมชาติสิบเก้าหลักแผนห้า หนึ่ง สิบเก้ากดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็ default ไปที่เป็น สี่ สาม สาม นะครับ นี่ครับสองตัวนี้เป็นสเตอร์ฟิลแบบมันกลางมันก็ยืนแบบดีนะครับแล้วก็ปีกก็ยืนถ่างนิดหนึ่งเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนห้า หนึ่ง สิบเก้าครับไปดูการลุกสามตัวกันบ้างครับ long ball counter นะครับพี่น้องหลักแผนสี่ เจ็ด หกไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ เลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหา เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู เลือกที่สโมสรนี้เลยแหละแผน สี่ เจ็ด หก ก็ดันป้ายแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ก็ default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง กลางลูกสามตัวนะครับหน้าเดียวที่หลักเป็น Long Ball Counter และแผน สี่ เจ็ด หก สโมสรจินบุฮุนไดมอเตอร์ครับไปดูหน้าคู่มาใหม่สัปดาห์นี้น่าสนใจกันบ้างครับ Long Ball Counter ช้าๆเลยล่ะแผน สี่ สาม สิบสี่กูไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง เบทีเบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหาเจลีกตัวนี้ครับเจลีกทูครับแล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับ หน้าแผน สี่ สาม สิบสี่กดดันฝ่ายแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับ ทั้งสามกลางตัวนี้เป็น สเตฟิลสองตัวนี้เป็นปีก ต่ำนะครับแล้วก็จะเป็นการลุกสองตัวเซฟหนึ่งตัวนะเซฟคู่นะครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter หลักแผน สี่ สาม สิบสี่ ครับสโมสรยามากุชิ เอฟ ซี ครับพี่น้อง โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับสิบแผนใหม่ Long Ball Counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครได้แผนไหนเพิ่มเติมครับฟังก์ชันไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบคนแน่นอน ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ